ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับกับการมาของหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงาน พระเอกหนุ่มหมอลำใจเกินร้อย พระเอกบอยศิริชัยครับ
สวัสดีครับ ใต้ต้นสะแบงพระถังโป่งแรงดังวอนวอนใจหำฮี หำหอนคิดถึงบางอ่อนตอนอยู่เคียงไกล เขาจากไปแล้วจากอีสานบ้านไพรไปอยู่เมืองศรี มิลายเยอรับมันนีหลายปีบ่มา เจ้าคงบ่จำผู้บ่าวตัวดำคนเดิมป่านนี้เจ้าคงลืมเวลาผ่านไปมันไม่มีค่า สะแบงต้นเก่าที่เฮาเคยนะนั่งพบสบตาเดี๋ยวนี้เหี่ยวแห้งโรยราสะแบงคงรู้ อายสาวสำใด ขอเสียงคนสิถือเลขงวดสิมาเน่เร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนไข้สัญญาใจไว้กับอาย กับอายสร้างมาไล่เจ้าลืมง่ายสั่งมาป่าปล่อยอาย ปล่อยอายให้กินเกออยู่ผู้เดียว แต่ก่อนเป็นขี้หินแห้งหอดยำแรงไอพายางเบิ่งสะแบงเป็นดอกพัวในผู้น้องสุดถนอม บอมแต่ว่ามันสีเข้มคือหัวใจแดงใจวายคือหัวใจบากอายสีแดงเข้มนั่นหักจริง เจ้ามาทิ้งมาลืมได้ง่ายเป็นตานายคักแท้น้อคนเอาความผิดหวังจากเจ้าเก็บเทือนี้เกือบเป็นตาย คุณตัวน้องมาแล้วคนฟังลำเป็นสาธุเด้อ ขอบพระคุณครับ นั่งเมนั่งมองจังสีห้องใส่พายสุดท้ายคือต้องทำใจ อวยพรชัยให้เจ้าสูงค่า ต่อจากนี้ไป บ่เสือผู้ใดยานมีน้ำตาสิอยู่เฮ็ดไร เฮ็ดนาอยู่ตามประสา หนุ่มนา คนจนจักน้อยสิเตยเงี้ยวๆครับ ครับขอบพระคุณครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ ขอบคุณที่มาจับมือเด้อ จ้า ขอบพระคุณหลายๆครับแม่ครับ ให้ร่ำให้รวยสวยงามสุขภาพแข็งแรงครับ ไปปรบมือให้บอยศิริชัยคอยถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสุขุสุขคนเด้อ ครับขอกราบขอบพระคุณครับรายงานโตกับพี่กับน้องกับงานเพลงฮ่มสะแบงแทงใจครับผมบอยศิริชัยมือนี้ได้รับเกียรตินะครับจากท่านอัยการ นิวัฒน์นะครับให้โอกาสมาปกติแล้วเฉพาะจิตแบบนี้สิบ่ค่อยได้มีโอกาสมาปานใดนะครับตอนนี้กำลังฟอร์มวงใหญ่ครับตอนนี้สมาชิกหมอลำใจเกินร้อยปีนี้หลายก็เก่า340 กว่าชีวิต
แมน
ซ้อมกันอยู่บ้านหัวหน้าทีมมาเมื่อนี้มาซอยการซอยงานท่านอัยการนิวัฒน์นะครับพาศิลปินพระเอกนางเอกเข้ามาบางส่วนไม่ไอ้ดอนจอนจัดกับมา
จ้า
พี่น้องมาถามหลังเวทีว่าย่ายวึงเป็นหยังคือบ่มาว่าสั่น
โอ้ยายเบืองแล้วยาก
แล้วยากกำลังซ้อมล่ำอยู่ทางพุ่นกระไดนะครับ25
แมน
กันยายนนี้นะครับเปิดฤดูกาลที่5ของหมอลำใจเกินร้อย โอ้ยนอนหลับได้สามตื่นจับรางวัลก็จะเป็นจับคักจับแน่ ของรางวัลหลาย
แมนค่ะ
นะครับเพิ่นเปิดตลาดฉลองตลาดนะฮะถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของชุมชนของเฮาลาดพัฒนาแมนบอเอา ข่อยถามเจ้าเนี่ยแม่นเจ้าเป็นหยังกับข่อยโดเนี่ย
<laughs> เมียน้อยเจ้าซะ
บ่ โอ้เป็นเมียน้อยข่อยเอาบอกอยู่นี่เจ้าเป็นผู้แม่ติพอ บ่ <laughs> เดี๋ยววังข่อยว่ามันพ่อลูกพ่อเมียจังไหนมาทำเป็นเมียข่อยพะนะ
นี่แหละสมัยนี้เก็บกด
ครับครับครับแม่ห้างมหาเสน่ห์จ้าครับขอบพระคุณหลายๆครับครับครับ เอาขอเสียงแฟนคลับบอยศิริชัยแน่ ยับศาสตร์เข้ามาจักหน่อยได้บ่แม่จ๋ากันจักหน่อยสิล่ำให้ฟังครับ อยากให้พี่น้องมาอยู่ไกลๆเฮ็ดจังใด สัญญาปาคอนครับ
จัดให้เย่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 จัดให้น้องสัญญาปากคอน
ปีนี้บอยศิริชัย4 ปีแล้วเป็นพ่อพญาแต่ว่าปีนี้สิได้เป็นพระเอก
ฮะ เป็นพระเอก
แมนครับ
โอ้ยอย่าว่าเป็นพระเอกถอ
เอาลดหุ่นใส่สุดเพชรสิเป็นพระเอกนี่หนึ่ง
รถทุนกับสิเป็นหยังเถ่าปานนี้เราเขาบ่มีไผเบิ่งดอกว่าไปทั่ว
เท่าเป็นหยังดอกหังเท่าหังแก่หังเก่าหังดีตัวนี้ล่ะเขาจะเอิ้นหมอลำไง
แมนอยู่ใหญ่อยู่
เสียงดีเสียงไง
บ่แมน
ไม่หยัง
หน้าใหญ่ ใกล้แล้วนาพี่น้องปีกายนี่ซ้ำกระด้งปีนี้ใกล้สิเป็นจอแล้ว
ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีนะครับจากทีมงานใส่กออาจารย์
จอฟ้อน
จอบฟ้อน2นะครับโอ้สุดยอดเล่นได้ทุกเพลงเลย
แมนจะไม่ดีให้
นะครับ ปกติแล้วเป็นทีมงานของรถแห่ไวไลตี
แมนค่ะ
นะครับมือนี้เฮ้าหมดน้ำมาพอกันจังใดก็ต้องเอาตัวรอดเป็นยอดดีนะอาจารย์เฮ้า <laughs> ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีด้วยนะครับ
ส่วนเรากันส่วน ค่ะ
สิเป็นพระเอกสิเป็นพระเอก
เศร้าเศร้าอย่าเบ้าอย่าเบ้า
เอาให้เป็นพระเอกไงไหม
ใหญ่กะสั่ง
ใหม่ๆเอ้ยแก้มสาวหมอลำใหม่ๆ
เออคันเบ้าสิเป็นได้อยู่
นี่ละหมอลำใหญ่หนัก70 กิโล
ฟาด
อยู่ทั้งเนื้อทั้งโตตั้งแต่ขึ้นตาสั่งแต่แนวแท่งแนวทางกระหนักได้8 กำร่วมกับ2ไข่หำกระหนักได้5 ขีดเอาร่วมกันกับมีดแนวทางแนวแทงกระตึกกิ้งแกงแกงกระหนักกี่โลกัว
ขอบคุณค่ะ
เอาพี่น้องมากินมาท่านน้ำนะ
โอ้ยเว้าไปทั่ว โอ้ยพี่น้องเอ้ยเพื่อนให้แล้วให้พรเพื่อนจักหน่อยเนี่ยคุณพี่
เอาให้พร
สาธุเด้อขันผู้ใดเอาเงินมาให้ผู้ขางวดหน้าวันที่16นี่ให้ถือเลข3ตัวตรงๆเด้อพี่เด้อ สำหรับผู้บอกมาให้ไก่ถือคือกัน
เอาถือเลข2 ตัวติ
บ่ถือตัวเดียว
ถือตัวเดียวผู้ใดสิมาจ่ายเงินอยู่หันวะ
เอาใครอยากถือ2ตัวก็ต้องเอาเงินมาให้หมอลำ
ถือตัวเดียวก็เพราะเป็นหยังเลขวิ่งเด้เลขวิ่ง
แต่สมัยนี้เขาบ่วิ่งแล้วเขามีแต่แลนเอา
เป็นหยัง อย่าเว้าเรื่องเลขเรื่องเบอร์ไรท้องไกลสถานีตำรวจเห็นบ่
บ่เป็นหยังล่ะผู้นี้ซื้อหลายก็เฮา
พอสิมาคุบข้อดิ
ผู้นี้ซื้อหลายก็เฮา
โอ้ยกะสิไข่อยู่ตัวพอได้เอินได้ขานว่าเป็นสั้นอาจารย์เป็นหมอลำใหญ่ หานางเอกมาใส่เป็นครูเป็นคีมนี่ใบลอยของแท้ เพิ่นเลยสิว่าก็เห็นแกได้เนาะ หานางเอกมาใส่เป็นครูเป็นคีมเอาแต่หิมนานาไต่วางขานูนนูนสิพ่อลุ่นอยู่ตัว กระเทยเท่าเอาเมียเออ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
หิมมีหยังหนาหนาน่ะ
ฮะ
หิมหยังหนาหนา
มันสิอยู่แถวแอบแอขานี่ ไม่สออะไรเถาะสอยทำไมสอย
เอาซอยซอยลาพี่น้องฟังสอยขอจังหวะแน่จันซอยซอยลาพี่น้องฟังสอยซอยซอยลาพี่น้องฟังสอย นกกระแตละบินความใบเตยนกกระแตละบินความใบเตยผู้ซ่าอยู่นี่ไผว่าท่านได้เมียกระเทยอย่าเฝ้าตายเด้อค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ว่าขันเสียวกระเทยกระเลือกเด้อ ขันเจ้ารุ่นเสียขาวๆนี่อย่าไปเอามันสิเกิดบ่เบิดชาติ คันเอาต้องเอารุ่นแม่ไปเด้อสำหรับผู้ชายอยู่ใส่
มานี่สิสอยมานี่สิสอย
ซอยยังอีก
สอยสอยพี่น้องฟังสอย นกแต่แต่บินขวมป่าอ้อย ผู้สาวของน้อยเอามันไปทำหมันใหญ่มันแผ่พันเด้อผู้ยิ่งของน้อย
น้อยก็เป็นหยังน้อยเพิ่นก็เลี้ยวย้อนอยู่เด้อ
ข่อยบ่ฮู้แล้วมองหันข่อยบ่เคยเอาเมียคือเจ้าแม่
โอ้ย
ข่อยบ่ท่านมีเมียแม่
อย่าว่าอย่าว่าเอาจ้ะ
เจ้าของเบ้าได้เราเมียสองเมียสามน่ะ
อันเมียสองเมียสามก็เฮ็ดตามหน้าที่แล้วอนาคตจะซื้อดอก
เออ
ความเป็นจริงมันบ่เป็นจังสั้น เพราะว่าซุมือนี่อย่าเอาแต่ผัว
โอปาเมียเอาผัว
แมน
คือเอาควบกันไปเลย
เอาควบกันไปรถจังมีแห้งทั้งสองทาง
ป้ามาใส่ชีวิตคุ้มค่าครับแต่พ่อใหญ่
<laughs> โอ้ยอาบาพ่อใหญ่จ๋อ
ครับ ครับปกติบ่ได้มีปกติสิบ่ค่อยได้มาแบบนี้นะครับมื้อนี้แต่ว่าด้วยความนับถือความหักความแพงนะครับกับอัยการนิวัฒน์นะครับมาซอยการซอยงานนะครับยากบันไดก็มานะครับมาให้กำลังใจนะครับยังไงก็
แมนค่ะ โอ้แม่อยากซอยว่าสั่นหัวหน้าแม่อยากซอย
เอาแม่จ๋า เอาซอยครับซอย
ซอยซอยซื้อเลขได้กระดาษซื้อศาสตร์ได้ปูสีกันนี่ก็ซอย
บาด นี่ไอดอลฉันไอดอลฉันคุณแม่ไอดอลฉัน
แม่ <laughs> มาสอยนักเลงแต่ว่าสอยแล้วหันหลังไว้แบบนึงโอ้ ครับยังไงก็แล้วแต่นะครับบอยศิริชัยขอเป็นพลังใจเป็นกำลังใจพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วก็ขอให้ตลาดเอียงก่อตาก้า
ตลาดตากาพัฒนาค่ะ
พัฒนา นะครับขอให้มีลูกค้าเยอะๆนะครับแม่ค้าผู้ใดมาขายอยู่หมองนี้ก็ให้เป็นกำไรเป็นเงินเป็นทองนะครับยังไงก็ขอให้คึกคืน
ขายดิบขายดี
ขายดิบขายดี
ขายขึ้นหน้าเทน้ำเททาเฮ็ดหยังมาขายก็ได้ขาย
ขอให้อยู่กันแบบยาวๆ
ค่ะ
นะครับมีโอกาสบอยศิริชัย15 วงใหญ่มาทำการแสดงครับ300กว่าชีวิตกับหมอลำใจเกินร้อยปีนี้ใส่ขอเสียงผู้อยากให้หมอลำใจเกินร้อยมาตลาดตะกร้าพัฒนาแน่
ค่ะ
<laughs> เพิ่นว่าเพิ่นสิจ้างมาว่าสั่นแต่ว่าสิมาเก็บบัตร30
ค่ะ
บาทพะนาวา
โอเคค่ะฝากไว้
ครับ ยังไงก็วันนี้ขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะครับเอาเต้ยเงี้ยวๆสาวง่ายๆก็บอยศิริชัยครับ
ค่ะ อาพงกับก่อนล่ำก่อนแรกนะครับเป็นฝากต้อนมอบพิเศษสำหรับพี่น้องผู้ใดที่มักจอบมักลอยเด้อ
ทนรอพี่บ้างจะหาทาง แวะ ไป
ให้เห็นใจผู้ชายมีเมีย
เอามันก็เป็นของคู่กัน
มาแม่นติ
ผู้ใส่เขาเอาเมียละ
ว่าจังไหนสนะ
มันบ่เป็นเรื่องแปลกแต่กระเทยเอาเมียนี่กูเงือดไล่ไหล
อย่าไปเงิด
เปียง
ให้สิเงินสู้ผู้ชายเอากันผู้น่ะ
ให้เห็นใจ คนมีเมีย ผู้จอบลอยสิลงบาน รอบ่นานเด้อน้องเมียเพอเจอกันไหม คำเอ่ ถึงบ่เป็นเมียใหญ่ พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอาย แม่นดังกันเด้น้อง คนงาม ขอเสียงคนปลอดเชื้อโควิด-19 แน่แล้ว
เฮ้
โอ้ยจะเป็นยากแต่น้ำแนวเดียว
ยับมาเด้อพี่น้องเด้อมามวนได้แม่เด้อ เฮ้
เห็นใจคนมีเมียเคลียร์ปัญหาทุกวันจะแบ่งปันเวลาไปหาสามใบเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดต้องห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา เรื่องภรรยาไม่ใช่กลัวเรื่องครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหา ที่รักจ้า อย่าเพิ่งน้อยใจเฮ้เฮ้เฮ้ เป็นจังไหนพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังไหนพี่ก็ยังมีเจ้าบ่เคยแอบปากเคยปล่อย
พี่บาง
ทางน้องอยากเอาไปและเจ้าหูกันแค่สองคนนักกันมานั้นโดนนะบ่มีรอยลาวยอมเสียสาวให้ไม่แคร์ใคร ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแมว ชื่นชมแล้วรถรักไม่จางบางคืนนอนหัวใจซบเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูกลึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ บางขึ้นเพ้อเพอไปเลยเราบางขึ้นเพ้อในเพอไปเลยเราละเมื่อเอิญใส่เจ้าจนเมียไอเมื่อถามบ่ถามใจพี่สักกิดโอ้ว่าห้องถ้าปิดแต่ก็ลืมบ่มีใด วันใดถ้าโอกาสมี พี่จะรีบไปทันใด จะไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกันความสัมพันธ์สองเราอย่ากลัวใครว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้านรอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานยังต้องการตาหวานอย่าน้อยใจเฮ้เฮ้เฮ้ เป็นจะไหนถือว่าเป็นเมียอายเป็นจะไหนถือว่าเป็นเมียอายบ่หมายวางป่าปล่อยโอ๊ตตัวเนื้อผู้หน่อยใจอายแน่นอนได้แต่รอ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 ได้แต่นอนในจอบลอยลงบา คิดถึงตาหวาน ถูกแรงเศร้า ขอเสียงผู้สาวสำน้อยลาดพัฒนาในเร็ว ตาสำน้อยรุ่นไหนเนาะนอ14 กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวัน ลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ปากไปกระซิบหัวใจเบาเบา เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย กายวันที่14 กุมภาพันธ์จำน้องเจอชายที่ถือดอกไม้มาอีกสยังที่บางครั้งเขานั่งคุยกันเคยเอาอนุตตะเก็บผักปิ้งอีลานั่งจำได้หรือว่าลืมตาบาสาตัวเนื้อขึ้นพอวันนั้นในใครหัวใจที่มอบได้นางกุหลาบสีแดงวันรักวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายไม้จันก็ยอมซ้อมเมื่อใดสิล้นเมื่อใดสิล้นจอมจำบนฟ้าอาตายยังปรารถนาอาตายยังปรารถนามันนั้นจันทาจะหล่นลงพื้นดิน ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ให้ซึ่งความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง คนไหนเขาช่างเจ้าจงคืนมาเฮ้ย ขึ้นมาบ้านเฮือนสันบนเก่าเขาเม็นเจ้าขึ้นเจ้าอย่ารอให้ขึ้นพ่อคนส่งได้นางให้ขึ้นพ่อในคนส่งได้นางกันจะวางมันใช่ส่งขึ้นเดินน้องให้ส่งขึ้นเดินนางน้อง
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องชาวเพื่อพยากภูมิวิสัยพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามพี่น้อง อำเภอสตึกพี่น้องจังหวัดใกล้เคียงพี่น้องร้อยเอ็ดพี่น้องบุรีรัมย์ทุกท่านนะคะ
เต้าง่อย จ้าครับ หมอลำใจกันลอยล่ำเรื่องต่อก่อนน้องขอนแก่นจากจังหวัดมหาสารคาม
ค่ะ
ด้วยความภาคภูมิใจมือนีมากับคารวะนะพี่น้องชาวอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยตั้งวงมหาปีบ่ท่านได้มีโอกาสมาพยัคฆภูมินะครับมาแต่ในเขตสตึกชุมพลบุรีนี่ก็ได้มาเรื่อยอยู่นะครับเกษตรวิสัยก็ได้มาเรื่อยอยู่เอาทีมศิลปินพระเอกนางเอกเขาใส่สุดเพชรมาในคาบของหมอลำบัดนี้
แมนค่ะ
นะครับฟังเสียงล่ำจากหน่อยอีพออีแม่ผู้เฒ่าเฮากับมาหลายนะครับผู้มักฟ้อนจากน้องกสิเดยแบบใจขาดคือกัน
เตยแบบลืมนั่งไปเลยบ่ได้นั่ง
แมนบอ
แมนค่ะ
ครับครับเอารายงานโตจากหน่อยครับพระเอกหนุ่มเสียงดีพระเอกวีนฤบดินทร์จากจังหวัดสกลนครครับ รอบอ เมียบอท่านได้มี สิมันเป็นลูกเขยมันลาด <laughs> นะครับ นางเอกสาว LD ครับเชอรี่ปิยพร LD อีหลีบอ
บ่เสียบ่เสีย
อาจารย์โบลักสีดำเนี่ยแต่
ต้องเห็น ต้องเห็น
ต้องทดสอบ
ต้อง
L
ทดสอบลาลามากใหญ่เสียซื้อไฟยิ่ง อาโบรักสีดำแต่
ทดสอบเอลซื้อๆครับอาจารย์ เฮ้ย แต่
เนี่ยฮะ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  เนี่ย
ปาด
เป็นไหนเป็น
นางเอกข่อยมาอัจฉริยะแต่เดาทั้งหลังก็เป็น
เบิดมาล่ำเบิดประเทศบ่มีไผเดาทั้งหลังใดคือนางเอกเชอรี่เด้อสิบอกไปก่อน
พระเอกหนุ่มคนโปรดครับจากอำเภอว่าปีปทุมจังหวัดมหาสารคามน้องโมทธนเดชครับ
ฟังนี่ค่ะ
และก็น้องสาวจากจังหวัดนครพนมแนนวัญญพรครับ อันนี้นางเอกใหม่ของคณะใจเกินร้อยมาอยู่ปีนี้ปีแรกน้องบีปารวีศรีศิลป์ครับ พระเอกหนุ่ม ขนดก มาดเท่ มา คอยเอาเจ้าเป็นผัวได้บ่ปะนะ ไม่ใช่หาเอ้ยกระย้อนปีนี้มันแรงอุบาทอุปโลแล้วเนาะ
โมเมนได้ว่านาฉันสงสัย
เนี่ย
กินเหล้ากาไหนเธอมาเมาก็บ้านก็เมี่ยงเขาแท้ บ้านเมืองผู้ใหญ่พี่เพิ่นคือเป็นกับพ่ออยู่ไผกระได
บ่ เห็นไพ่ขอยก็บ่สงสัยดอก
สงสัยยัง
นี่แม่ เสือไล่ผ่าเขามาแม่มันคือแม่ขั้วมันคือยายร่อง
คือแม่ขั้วใจเกินร้อย คุณพี่คุณพี่
คอยว่าแม่บ้านผม ว่าแม่บ้านผมน้ำมาเสนี่คือกันกับผู้อยู่เฮียนให้
มันเป็นแม่บ้านมันเป็นแม่ครัว
มันเป็นแม่ขั้วแม่ก็จนมาตื่นผมออกมาทีแรก
โอ้ยเป็นแม่ซีเรียน
ครับ พระเอกหนุ่มขนดกมาเทพพระเอกเต้วิรชัยจากจังหวัดมหาสารคาม
เด็กหนึ่งจากอำเภอบอระบือ
ครับเอาผู้ใดสิ บักลาพระเอกวี่นฤบดินทร์มาล่ำให้อีพออีแม่เขาฟังจากน้อยจังเตย
อาลำสร้อยขอนแก่น
ลำซอยขอนแก่นก่อนหนึ่งครับ อาจารย์ครับลงศูนย์ขอนแก่นครับ
บ่ทันได้ล
เอาบทท่านในล่ำอยู่ ว่าแต่เล่าว่าแต่ผู้อยู่ทั้งลุมเจ้าของทั้งคัก โอ้พ่อปันกันยี่หลีโนสูเนี่ย
เฮกกะลุนแฟนุนเกลือ ยำยังยอเธอเหนือชีวะไว้สูงส่ง ไม่ตีเก้าจีหลังคง บ่ลอยลานาลมโหกเต่าแต่ส่วนหญิง
เอามาเด้อโจกเด้อโจกเด้อแบ่งลอยอย่าขีดที่มักมวนเด้อโจกออกมา
ความเมตตายังบ่สิ้นประดุจดังพิลุนทิพย์ไหลลิ้นพรมฉลมพระแม่ธรณีไทย คือท่านใจที่ไหลเลื่อยเย็นอุลาพระซอยสวง หลานไส้เลิมกำลังห่วงเอากระแสขึ้นเวอ่อนเวลาอ่อนได้ผ่อนคลาย แฟนทักพองน้องและอาย ยายยาผู้นายเยี่ยมตีชมพาเสนอแนบปอนมาเวลา พลัง เป็นพลังเสมอตนเถิงปลายคืออ้อมอุ่น หลานบ่หลวงลืมคุณกตัญญูยืนตอน พระพรแก้วให้เลื่อมมุง สำลานลน
เอาสวดๆให้กับพระเอกวีนฤบดินทร์แน่ ครับครับเอาคันหักคันเพ่งกันโจกมาเด้อแบ่งลอยเด้อโจกมาเด้อ แบ่งเศร้าเก่าเก่าเก่าคือเก่าลา เนาะนะครับโอ้ยโควิด6 เดือนตกงานเกือบเป็นตายนะครับช่วงนี้ก็เริ่มขยับขยายได้แล้วในส่วนของภาคบันเทิงนะครับหมอลำใจเกินร้อยออกสตาร์ทมือแรกวันที่ 25 กันยายนนี้นะครับอยู่บ้านโน่นสแบงตำบลขำเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามบ้านเกิดเมืองนอนพี่น้องไปเปิดฤดูกาลไปเจิมเวทีน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ 25 กันยายนครับเอาฟังเตยเงี้ยวๆพี่น้องผู้ใดมักมวนลุกขึ้นมาฟ้อนกับก่อนล่ำก่อนแรกก็แล้วแต่
หมอลำโบราณย่านคนว่าไม่ ทันสมัย
เจ้าภาพอยู่ใส่น้อเนาะ
ก็แล้วแต่ตามใจ ได้ทุกทางบอกขวางเจ้า ดอกว่าอาสนาเตาคอยคืบคอยคานอ่านกระต่ายบอก อายคนกระจอกบอกได้สามคำก็แล้ว แต่
ขอเสียงคนโสดในแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันโสดถึงบ่มีไผเอาเนาะเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาฟ้อนงามๆฟ้อนงามๆยกมือสูงสูง เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยนอนอายนอนอายตายแต่แท้หัวใจเป็นแผลยืนเสาหลังหัวไปควงกูไม่เยยบ่เคยเบาสังลาไปก่อนนะหอดบาวาจักคำจังใจดำดังสีกาวาสนาไอายมันบ่ถึงจึงเสียเจ้าให้เขาไปครองน้ำตาน้องเสียน้องพอจนเนื้อคนตั้งแต่น้ำตาย่อยนางเนมเจ้ายิ้มแย้มอายเป็นผู้อุดสมเจ็บระบมทางในขึ้นไปใจท้อ เจ้าบ่งออายยังแค่น้องคือเก่าน้องมีเขาอายยังไม่เจ้าในใจเสมอ ก็แล้วแต่เจ้าเสียเอาผู้ใดก็แล้วแต่เธอหมอลำทำใจบ่สู้กับไผแข่งไปยันเกือก็แล้วแต่อายตายยืนเธอลือมันสิทธิ์ของเธอจะเลือกเอาใคร ทำใจได้จะปวดปันใดก็ทนได้คือเก่าทำใจได้จะปวดปันใดก็ทนได้คือเก่าจะมันมักแต่เจ้างอห่วงบ่ตายความผิดหวังบ่พังความมักอายออกจากหัวใจมาเอาไฟมาแทนหน้าที่เธอได้ดองได้แต่มองปองน้องกับเขาเศร้าใจอีหลีด้วยความยินดีไม่มีเหตุผลของคนผิดหวังใหญ่จังพ่อคิดอย่างไรน้อยมันอุกอังคนที่ไอ้หักอยู่สุขสมหวังไอ้น้ำตาพังกันแล้วแต่ เป็นคนแม่อยู่ตามประสาหากินเสาคำเป็นคนแม่อยู่ตามประสาหากินเสาคำเอาเสียงล่ำเกียนแก่นแท่นนำหลองคอย้ำคิดพ่อก็เป็นเงินมาต่ำกันแล้วแต่เธอได้คำอย่าจำมันไว้ กันแล้วแต่ใจ ของนางเด้อของนางเด้อ ขอบคุณครับ